สวัสดีครับ พบกับรายการ TrueThailand ผมดร.สุวิทย์ เมสินทรีย์วันนี้จะพาไปพบกับคุณวันกับคุณหมู
คู่สามีภรรยาที่ตัดสินใจฮันนีมูนโดยการปั่นจักรยานที่ติดธงชาติไทยไปรอบโลก บนเส้นทางกว่า 40,000 กิโลเมตร ผ่าน 42 ประเทศบน 5 ทวีป ใช้เวลา 5 ปี 11 เดือนกับอีก 1 วัน ผ่านเส้นทางร้อนที่สุด หนาวที่สุด อันตรายและมิตรภาพมานับครั้งไม่ถ้วน เขาคือทูตบนอานจักรยานที่ประกาศความเป็นไทยและบอกให้โลกรู้ว่าคนไทยก็ทำได้
ประเทศไทยของคุณวันและคุณหมูต้องเป็นอย่างไรครับ
ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยต้องเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นนะฮะ เหมาะกับ ครอบครัว คือหมายความว่า เด็กๆเนี่ยไปอยู่ที่สนามนะฮะ แล้วก็มีปู่ย่าตายายเนี่ยไปคอยดูแลนะฮะคือผมมองแบบนี้แล้วก็มีความสุขมีความสนุก มีการเอื้อเฟื้อต่อกันนะฮะ แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าอยากให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างนั้น แล้วก็อยากให้ชาวต่างประเทศเนี่ย รู้สึกเหมือนที่ผมรู้สึกเหมือนกันว่าประเทศไทยเนี่ย น่าสนุกนะ ควรมีเครื่องเล่นเยอะแยะมีความสนุกสนานมีคนคอยดูแลอะไรเงี้ยนะฮะเหมือนเด็กตัวน้อยๆอย่างเงี้ยนะฮะผมมีความรู้สึกเช่นนั้นนะฮะ
ครับแล้วคุณวันล่ะครับ
วันก็อยากเห็นประเทศไทยอะค่ะ มีคนที่มีความฝันที่สวยงามเยอะๆอะค่ะ อยากเห็นคนที่มีฮีโร่ที่เป็นฮีโร่ของคนไทยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะให้มีคนต้นแบบเยอะๆอะค่ะ เหมือนกับที่วันได้มีความฝันแล้ววันก็ไปทำความฝันที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ ก็รู้สึกว่าถ้าเราได้ทำความฝันสำเร็จเนี่ยจะเกิด สิ่งต่างๆมากมายให้กับประเทศไทยของเราอะค่ะ จากการที่วันกับหมูได้ไปเจอคนไทยที่อยู่ในต่างแดนนะคะ ความรักชาติ ความรักประเทศไทยเนี่ยมีมากเหลือเกินค่ะ แล้วเราก็รู้สึกได้เลย เพราะว่าการที่เราออกไปต่างประเทศตั้ง 6 ปี เรารู้สึกว่าคิดถึงบ้านเกิดเหลือเกิน รู้สึกว่าจิตใจโหยหามากๆเลยค่ะว่าสิ่งที่เราไปเจอในแต่ละวันในแต่ละช่วงอะไรเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่า โหเราโชคดีมากเลยที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทย พอกลับมาถึงประเทศไทยเราได้ก้มลงกราบแผ่นดินนะคะ เรารู้สึกว่าวันนั้นเนี่ย เราขอบคุณมากเลยที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทย แล้วเรารู้สึกว่า คนไทยได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ เพราะว่า มีคนดีๆ คนไทยดีๆ มากมายที่เราได้ช่วยสานฝันให้เราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาก็อยากเห็นเราเนี่ยไปจุดประกายกับคนต่อๆไป
ดังนั้นที่คุณวันพูดเนี่ยผมก็เห็นด้วยเพราะว่าเราเป็นครอบครัวที่ออกเดินทางนะฮะออกไปเรียนรู้โลกแล้วก็คิดว่า คนไทยควรจะลุกขึ้นมาทำความฝันเยอะๆนะฮะฝันที่ดี จะต้องมีที่ปรึกษานะฮะ จงเชื่อมั่นในพลังของความฝันนะครับแล้วก็ฝันที่ดีจะต้องมีที่ปรึกษานะครับ